ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปดูไฮเปอร์บุ๊กเล่มใหม่ที่จะเข้าเร็วๆนี้ ส่วนของเนี่ยก็จะมีนี่เลย บัลลังก์เงา จะบอกว่าสวยมากๆ แล้วก็จะมีท่าทางที่เข้ามาใหม่ด้วย เป็นแบบนี้เลย จะบอกว่าท่าเนี่ยโคตรอลังเลย แล้วก็จะมีปืน เอ เค แบบใหม่ด้วยนะ อันเนี้ยเพิ่มอัตราในการยิงด้วยนะใดๆคือสีก็สวยมากอ่ะนอกจากนี้ก็ยังจะมีเคียวที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ ice wall สุดตึงอันนี้เลย สีสวยมากๆ เอฟเฟกต์คือเลิศเลยอะนอกจากนี้ก็ยังจะมีกระเป๋านะคะแล้วก็ระเบิด แบบนี้แบบนี้เลย แล้วก็จะมี skyboard ด้วย จะบอกว่าไฮเปอร์บุ๊กแสงและเงาเล่มใหม่นี้นะ มีแต่ของดีๆ ตึงๆ ทั้งนั้นเลย น้องๆ ห้ามพลาดนะคะ ส่วนสิ่งที่พี่ใบชอบที่สุดในไฮเปอร์บุ๊กเล่มใหม่นี้นะคะ ก็คือนี่เลยท่านั่งบัลลังก์ทุกคนดูดิ มิสแกรนด์สุดๆ ไปเลยอะ <laughs> นั่งสวยๆ ลงไปยิงอะทุกคนดูดิ คือท่านั่งแบบเลิศมาก มิสแกรนด์มากแม่ <laughs> ของมันต้องมีนะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมไปจัดกันนะคะ